ครับผมยืนยันการอัดคลิปนะครับวันที่ 8 เมษายน 67 นะครับ วันนี้วันล่าสุดที่ผม search ข้อมูลใน eBay หรือว่าราคาของเมืองนอกนะครับ MAXON DD-02 ที่ผมลงขายวันนี้เนี่ยราคาสูงสุดถึง 8,000 กว่าบาท แล้วสภาพเราก็ ดีด้วยนะครับ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 2,900 บาทไม่รวมส่ง ซึ่งหมายความว่าถ้ารวมส่งแล้วก็ประมาณ 3,000 กว่าๆเกือบ 4,000 นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลยืนยันว่าของเขา original 1980 นะครับ ตัวที่ไม่มีกล่องก็ 6,000 8,000 เหมือนกันนะครับ ตัวที่ราคาต่ำสุดที่เราเจอจะเป็นประมาณนี้ครับ 3,000 3,900 นะครับ 5,000 4,000 นะครับ 4,000 นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูอันนี้ผม save เข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้ 8,000 นะครับ ไม่มีกล่องเหมือนกัน หลังๆนี้ก็ราคาดูหมดเลยครับ 6,000 6,000 กว่านะครับ 7,000 กว่านี่ยังไม่รวมส่งนะครับ เราบางเจ้าไม่ส่งไทยด้วยนะครับ 8,000 กว่า นะครับโอ้อันนี้ 6,000 8,000 หมดนะครับ เอาละครับของผมขายถูกมากและสภาพดีด้วยนะครับ ลองชมคลิปให้จบนะครับ และคุณจะรักมันนะครับขอบพระคุณมากนะครับ ครับผมสวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ 8 เมษายนตอนนี้เวลาบ่าย 3:35 แล้วครับ เอฟเฟกต์สะสมนะครับ คือ ไม่ต้องพูดถึงแบรนด์ MAXON นะครับอันนี้เป็น MADE IN JAPAN Vintage ช่วงปี 80 80S นะครับหมายถึงว่า 80 ถึง 80 กว่าๆนะครับ body จะหนักมาก หนักกว่าบอสเยอะมากนะครับมันจะหนักกว่าปกติมันเหมือนเป็นโลหะ มันไม่ใช่พลาสติกครับ ตันปึ๊กเลย <coughs> ขอโทษครับ ราคาใน eBay เนี่ย มีตั้งแต่ 4,000 5,000 6,000 7,000 เป็นถึง 8,000 เลยนะครับ ตัวของเราเนี่ยสภาพดี ถ้าขายใน eBay ก็น่าจะได้มากกว่า 5,000 ครับ แต่ผมขายถูก นะครับเดี๋ยวดูในราคานะครับ แป้นเหยียบสภาพดี กดหนึบดีนะครับ เป็น digital delay ที่เสียงดีมากนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานสะดวกสบายคือมันจะมี delay เนี่ยมาให้เราเลือก 5 โหมด 6 โหมดนะครับง่ายๆคือเราไม่ต้องมานั่งจำตัว range เนี่ย 6 โหมดเนี่ยมันจะโหมดแรกเนี่ยมันจะเป็น delay short time สั้นๆนะครับซึ่งมันบวกไปทีละ8นะครับเราจะกะง่ายมันจะมี4จุดใช่ไหมฮะ อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับจุดแรก8นะครับ ข้างบนนี่16 32 คือสุดนะครับ 8 4 32เพิ่มไปทีละ 8 นะครับ อันนี้คือ8มิล ms นะครับ ขึ้นมาตรงนี้เป็น 16 เรากะเป็น 4 จุดอย่างนี้ 1 2 3 4 มันจะง่ายเวลาเราปรับนะครับ เดี๋ยวก็ชำนาญเองครับ นะครับ8 4 32 นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน 16 จะ6ถ้าปรับมา range ที่ 2 ปุ๊บ เป็น short time ที่ 16 เวลาเราตั้งค่าละเอียดกับ timing เพลงนะครับ บางคนเขาจะตั้งค่าละเอียดเลยคือ timing 180ตั้ง delay short time เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถถ้าเป็นไม่มีโหมดอย่างเงี้ย เราต้องมานั่งกะเอามันยาก อย่างนี้เรารู้เลยว่าอ๋อเราต้องการนะ เราต้องการ 8 นะ 8 ms เราก็มาโหมดที่ 1 เราก็มาที่ปิดโหมดตรงนี้ก็จะเป็น 8 ms หรือเราต้องการ 16 ปุ๊บ ไปที่ขีดตรงนี้ครับ 8 2 16 นะครับไป 24 ถ้าไปอีก 8 ก็เป็น 24 8 4 32 นี่ครับ กลับมาสุดก็จะเป็น 32 maximum นะครับ แต่ไม่ต้องซีเรียสครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูสนุกดีครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ delay level นี่สำคัญมาก จะเอา delay ออกมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วเอฟเฟกต์รุ่นเก่าๆมันดีอย่างหนึ่งคือเวลาเอา delay ออกมากๆเนี่ย มันไม่กินเสียงจริงด้วย นะครับ repeat การกระเด้งตามของ delay จะเอากระเด้งตามมากแค่ไหนนะครับปั๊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 บ หลายทีหรือจะปั๊บปั๊บปั๊บแล้วหมด นะครับ มาดูสภาพกันครับ สภาพด้านหน้ายอดเยี่ยมครับ เป็นสภาพเรียกได้ว่า สภาพน่าสะสมนะครับ เก่าเก็บมานะครับ ริ้วรอยบ้างตามกาลเวลาเล็กน้อย ด้านข้างตรงนี้มีคราบ body สีสวยมากนะครับ เป็นคล้ายๆขาวแล้วเป็นมุกเหมือนกีตาร์ Ibanez JEM Steve Vai อย่างเงี้ยนะครับ <laughs> นี่ครับเห็นไหมครับ ตรงนี้มีคราบนะครับ ไม่กล้าขูดแรงๆนะครับ ไม่เอาดีกว่า นี่ครับเป็นคราบเป็นคล้ายๆสี metallic นะครับ สีขาวมีมุกแล้วก็แบบเหมือนแบบ Ibanez Steve Vai รุ่น JEM WH นะครับ อันนี้ก็สภาพดี ด้านข้างนี่สภาพดีเลยนะครับ เอฟเฟกต์หนักมาก มันเหมือนเป็นมันหล่อปูนมาหรือไง body มันเนี่ย ไม่ใช่พลาสติกครับ หนักมาก นี่ครับ เห็นเม็ดเกล็ดไหมครับ สวยมาก ถือว่าสภาพดีมากๆเลยนะครับ หัวรูแจ็ค9โวลต์ปกตินะครับ ด้านหลังก็สภาพดีมาก นะครับ เนี่ยครับ พวกวินเทจจะมีเลขแค่ 6 หลักนะครับ ถ้านับแบบ tube screamer นะครับ อันนี้น่าจะเป็นปี 81 นะครับ ตัวแรก แต่ก็ผมก็ไม่ชำนาญมากสำหรับ MAXON นะครับ ใน eBay ระบุไว้ว่าเป็น Original Effect Japan ช่วงปี 1980S ครับผม เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเราจะมาเปิดดูข้างในกันนะครับ ครับผมเรียนให้ทราบนิดนึงนะครับเอฟเฟกทุกก้อนที่อยู่กับผมหรือผมขายเนี่ยผมจะขออนุญาตไม่รับประกันการใช้งานถ่าน9โวลต์นะครับ เพราะว่าผมไม่มีฐานรองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขั้วนี้มันอาจจะเสื่อมได้เองนะครับ ไม่ต้องทำอะไรก็บางทีก็ใช้แล้วไม่ติด ผมจะรับประกันแค่การใช้อะแดปเตอร์9โวลต์นะครับ ส่วนตัวฐานเนี่ยมันจะเสื่อมได้ตามสภาพนะครับ แล้วก็คงไม่มีใครมาใช้ฐานหรอกมันเปลืองมากเดี๋ยวนี้ฐาน9โวลต์ก้อนหนึ่งแพงมากเลยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ครับผมคลิปต่อเนื่องนะครับยืนยันการอัดคลิปอีกทีหนึ่ง8 เมษายน 67 ตอนนี้ก็เวลา บ่าย 3:40 ครับ40 นิดๆนะครับ41 42 นะครับนี่ผมก็เอาไขควงแกะ น็อตเรียบร้อยครับเดิมๆหมดทุกอย่างเลยนะครับขนาดแกะน็อตเนี่ย หัวแน่นปังเลยยังไม่เคยแกะเลยนะครับ มีน็อต4ตัวนี้นะครับแล้วก็มีแผ่นปิดของ MAXON นะครับ มันทำไมถึงได้แพงดูดิครับชิปมันเป็นชิป MAXON เป็นตัวเบล่มเลย เสียงชัดมากครับ ปั๊ม MAXON ที่ฝาเลยนะครับแล้วก็ฝาปิดยอดเยี่ยมสภาพแบบเหมือนตั้งสมสภาพใหม่แบบไม่น่าเชื่อ บอร์ดวงจรเป็นบอร์ด2ชั้นด้วยนะครับมีอีกชั้นนึงข้างใน นะครับ ไม่มีรอยแก้ไขเลยนะครับไม่มีรอยบัดกรีใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับลองดู นะครับชิปตัวนี้เป็นชิป MAXON อะ ซึ่งเราจะไม่เห็นได้ง่ายๆนะครับหายากมาก กี่ขาครับเนี่ย ขาเพียบเลย MAXON ครับ ผมขออนุญาตไม่แกะน็อตตัวนี้อีกแล้วนะครับไม่แกะดูอีกชั้นแล้วนะครับอันตรายครับ มันดีเยี่ยมขนาดนี้แล้วอย่าไปทำให้มันเสียหรือว่าเปลี่ยนไปจากโรงงานเลยดีกว่านะครับ ไม่มีรอยบัดกรีหรือน่าสงสัยใดๆทั้งสิ้นครับเดิมๆหมดเลย มีบอกข้างในอีกตัวนึงครับไม่ใช่ชั้นหรอกมันก็ โอ้โห แจ๋วเลยครับ อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าเนาะปล่อยไว้อย่างนี้ละ เอาละครับเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งไปฟังคลิปเสียงกันนะครับ สวัสดีครับผมยืนยันการอัดคลิปนะครับ8 เมษายน 67 ตอนนี้เวลาบ่าย 4 โมงเย็น 5 นาทีนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ง่ายๆเลยผมเอาโคมไฟส่องให้เห็นชัดๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปรับผ่านแอมใบเล็กใบนี้ครับต่อสายตรง2เส้นมาที่กีตาร์ Japan ตัวนี้ครับ กีตาร์ Made in Japan นะครับปีเก่าลายไม้สวยนะครับลายไม้สวยผมจะนั่งตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอากล้องวางบนนี้เลยนะครับ นี่ครับกีตาร์ตรงนี้จริงๆ นะครับเดี๋ยวเราจะดูกันครับ test การใช้งาน อย่างโหมดที่ผมจะซูมไปที่หน้าจอนะครับเพราะสภาพเราเห็นชัดแล้วนะครับ เราจะจำง่ายสมมติว่าผมจะเล่นเป็นโหมด 16 โน้ตเนี่ย เราดีด2ครั้งจะได้โน้ตเราดีด2ครั้งคือตับปั๊บปั๊บปั๊บแต่เราจะได้โน้ตปั๊บปั๊บระดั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 บ โหมดนี้จำง่ายผมจะคลิกมาที่แก๊กที่5โหมดเลข5แล้วปรับ delay time มาที่จุดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับมันจะจำง่ายการที่เขาแบ่งภาคมาให้แบบนี้ดีครับมี5โหมด โหมดแรกเนี่ย delay time จะเป็น short delay ตั้งแต่8ถึง32เท่านั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันมา เราจะปรับโหมด 16 โน้ตจำง่ายๆว่าได้ก้อนนี้ของผมไปคุณก็ไปที่แก๊กที่5โหมดที่5นะครับคลิกไปที่5แล้วสภาพการใช้งานมันแน่นมากเนี่ยคลิกแบบแน่นปึ๊กเลย นะครับเวลาคลิกไปแต่ละคลิกมันจะดับแป๊บหนึ่งเพื่อเปลี่ยน channel นะครับสมมุติว่าคลิกจาก3ไป2ดับแป๊บหนึ่งเพื่อเปลี่ยน channel นะครับ ปุ่มเปิดปิดใช้งานได้ยอดเยี่ยมหมดนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่ก่อน ปุ่มเปิดปิดนะครับ สวิตช์ดูนะครับ ยอดเยี่ยมหมดนะครับ กดติดทุกครั้งปิดทุกครั้งนะครับ มันเป็นของดีอะของเดิมๆไม่ได้ซ่อมแล้วก็สภาพ สะสมนะครับ เหมือนสภาพนอนกล่องอะ อ่ะ โหมด 5 ผมไปที่แก๊ก5ก็ง่ายๆ คลิกลงมาสุดเลยก็เป็น 6 ใช่ไหมกลับขึ้นไปอันหนึ่งเป็น 5 รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไฟจะติด โอเค เวลาเราเปลี่ยนโหมดทุกครั้งไฟ B check เนี่ยมันจะดับแป๊บหนึ่งเพื่อคำนวณใหม่นะครับ นี่ครับ 16 โน้ตเราก็ตั้งไปที่แก๊กที่ 5 แล้วก็ delay time ไปที่ขีดบนจุดไข่ปลาเนี้ยง่ายเลยจำได้ง่ายเลยครับ เห็นไหมครับ อยากให้มันเร็วกว่านี้นิดนึงก็ปรับบวกลบไม่เกิน 1% นะครับ ไว้เล่นสนุกๆได้สบายเลย ดีด2โน้ตกลายเป็น4เราดีดตับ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 มันจะกลายเป็นตาระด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 าผมดีดแค่ ถ้าอยากให้มันเร็วกว่านี้ คลิกมาตรงนี้ เราจำง่ายไหมครับเวลาเราไปเล่นสดเนี่ยเราแค่มาที่โหมด 5 แล้วเราก็คลิก delay time ระหว่างนี้ครับ จุดไข่ปลา2อันนี้ครับ เนี่ยมันจะมีจุดไข่ปลาให้ใช่ไหมครับง่ายเลย จุดไข่ปลาแรกก็จะเล่นเร็ว timing เร็ว ประมาณนี้ครับประมาณนี้จำง่าย แล้วเสียง delay มันชัดมากครับ เสียง delay ที่มันตามมาไหมครับ ผมเปิด delay level สุดเลยนะครับเสียงจริงยังชัดอยู่เลย มันชัดอยู่อย่างนั้นนะ โอเคครับ ตัวนี้เป็นตัว repeat นะครับใช้งานได้หมดหมายความว่าถ้าเราเปิดเยอะมันจะตามไม่รู้จบ จะไปเรื่อย 4 5 6 7 8 9 10ถ้าเราต้องการให้มันน้อยลงหน่อย สมมติปิดหมดเลยมันก็จะเป็น หยุดเลย ถ้าเราเพิ่มมันหน่อยมันก็จะตาม3ครั้ง อะไรแบบนี้ครับใช้งานได้ดีหมดนะครับ Delay Time ถ้าเราเปิดมากมันก็จะหน่วงได้แก๊กที่5เนี่ย512 ms นะครับ โอ้โหสบายเราจำได้เลยโหมด5เล่นเพลงช้าได้สบาย นี่ขนาดเปิด delay สุดนะครับ ดูนะครับจะให้ฟังเสียงเปล่าก่อนนะครับเปิด delay ครึ่งหนึ่งเปิด repeat นะครับเปิดทำแค่นี้นะครับ เสียงเปล่าๆไม่มี delay ผมใส่ reverb ที่ตู้นิดเดียว เข้า delay ขนาดเปิด delay ตั้งครึ่งนะครับ สังเกตไหมครับ เสียงจริงนะ่ะไม่ได้หายไปเลย มวลเสียงยังอิ่มอยู่เหมือนเดิม นี่คือความพิเศษของเอฟเฟกต์รุ่นเก่าที่เป็นวินเทจพวกนี้ครับ แล้ว Japan เขาดังมากอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ MAXON เป็นเด่นดังมากแล้วแพงมากอยู่แล้วครับ ที่ทราบกันดีนะครับ ผมมีรูปให้ดูแล้วราคา eBay แพงมากนะครับ เอาละครับ ลองมาดูเช็คทีละโหมดนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง ไปที่แก๊กหนึ่งนะครับ แก๊กหนึ่งก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็น short delay ครับจะไม่มี delay เลย8ถึง32นะครับมันจะเริ่มไฟดับไปแล้วคำนวณผลใหม่ เป็นแก๊กที่1นะครับ เปิดสุดเนี่ยมันจะ 32 ms เหมือนเป็น doubling โน้ตขึ้นมาครับ เหมือนโน้ตเรามี2โน้ตซ้อนกันอยู่แค่นั้นเองเห็นไหมครับ เปิด delay มากๆอย่างได้เลยมัน12สายเสียงก้องเพราะมากเลยครับเปิดอีกมาโหมดที่2นะครับโหมดที่2เห็นไหมครับเขาบอกว่าถ้าเราปรับสุดเนี่ยมันได้เท่ากับ64ยาวกว่า32นะฮะเริ่มมีเสียงตามมาแล้วนี่ขนาดเปิดเลเวลสุดเลยนะครับยังไม่กินเสียงจริงเลยใช่ไหมฮะมันเล่นเพลงเก่าเล่นเพลงแบบดีไซน์เพราะมากครับ ถ้าเราปิดหมดก็มันจะกลายเป็นว่าเป็น 16 ms นะครับ เสียงอิ่มก้องพอดีพอดี โหมดที่ผมชอบเล่นนะ แก๊กที่2นะครับ แก๊กที่2แล้วปิดหมดเนี่ยมันจะเท่ากับ16ปิดหมดเปิด delay time หมดเท่ากับ16นะครับเปิด delay เพิ่มนิดนึง เสียงกีตาร์ธรรมชาติอ่ะ เหมือนไม่มีแต่มีครับ โอ้เล่นบูเพราะมากครับเล่นพวกบูเล่นพวกล็อกได้หมดอ่ะ อันนี้จะปิด delay ให้ฟังนะครับเสียงมันแบบ ขนาดเปิดเลเวลต้องเยอะนะ ไม่กินเสียงจริงอะ คือ delay หลายหลายอันที่ดังๆนะครับเวลาเรากดเข้าไปใช้เนี่ยพอเวลาใช้ delay ปุ๊บเสียงจริงกีตาร์เราเปลี่ยนไม่บางไม่หนาเท่าเดิมมันจะบางลงแหลม ตัวนี้ไม่เป็นนะครับของวินเทจมันดีแบบนี้นี่เอง ไปต่อโหมดที่3ครับโหมดที่3เขาบอกว่า เดี๋ยวมันจะนาน32ถึง128เห็นไหมเวลาเราเปลี่ยนโหมดเนี่ยไฟมันจะดับตรงนี้ มันจะคำนวณใหม่ คำนวณใหม่ปุ๊บแล้วขึ้นมาให้เรา ถ้าเราเปิดหมดตอนนี้มันจะเป็น128แล้ว เริ่มมีเสียงกระเด้งตามแล้ว เล่น The Shadow ได้เนี่ยอย่างเงี้ย เปิดได้เยอะเลยไปเยอะเลยเล่น The Shadow เลย โอ้เสียงมันใช่เลยครับ ใช่เลยครับ ถ้าเราเปิดมาที่โหมดที่4เขาบอกว่ามันจะถ้าเราเปิด delay time สุดเนี่ยมันคำนวณไฟขึ้นมาใหม่256 ms หมายความว่ามันจะเริ่มมีเสียงกระเด้งตามแล้ว มันจะไม่กระชั้นชิดแล้วมันจะเริ่มห่างแล้ว ปั๊บปั๊บ พวก slap back อะ slap back แบบพวก ปั๊บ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 กระเด้งนิดเดียวพอเล่นพวกดิสโก้เก่าครับ กระเด้งทีเดียวพอ เห็นไหมครับ อย่างนี้ใช่เลย เล่นไปก็มันไปคนเดียวนะเอาแก๊กที่5แก๊กที่5เขาบอกว่าเห็นไหมคำนวณใหม่มาเห็นไฟไหมครับคำนวณใหม่แล้วก็เปิด512 ms ถ้าเราปรับหมดเลยเนี่ย512 ms นะครับ เริ่มกระเด้งห่าง เปิด delay เพิ่มก็ไม่บางครับไปเลย ตัวกระเด้งตามครึ่งเลย นะครับถ้าเล่น 16 โน้ตก็ปรับมาตรงที่ผมบอกครับประมาณแก๊กตรงเนี้ยจุดไข่ปลาตรงเนี้ยบริเวณนี้ครับ ถ้าอยากให้มันช้าหน่อยก็ตรงนู้น จะเอาไปเลยครับอันสุดท้ายอันที่6ครับของนี้หน่วงได้นานมาก นานจนเวอร์ครับเล่น progressive ได้สบายเลย บอสเนี่ยมันจะได้เต็มที่ก็7รุ่นปกตินะครับรุ่นปกติของ digital DELAY มาตรฐานคือประมาณ700กว่าถึง800กว่าก็เหลือเฟือแล้วนี่มันให้มา1,000กว่า ซึ่งจริงๆคนไม่ได้ใช้แล้ว แต่ก็ดีครับมีไว้ดีกว่าขาดถูกไหมครับงั้นเราเปิดสุดเลยจะได้1024 ms ตามช้า เปิดสุดเลยยังไม่กินเสียงจริงเลยครับไม่ต้องกลัวมันฟุ้งด้วย ใช้งานได้ยอดเยี่ยมหมดครับถ้าเสียงคีนเขาไม่กินงั้นเสียงแตกก็ยอดเยี่ยม มันเหมาะเอาไปใช้งานมากนะครับ แล้วสภาพนี้ด้วยครับซื้อเก็บสะสมได้เลยครับ ขอบพระคุณจากใจครับ